คัญนะครับถ้าไส้กรองไม่ตันนะครับอากาศก็ส่งผลเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับได้สมบูรณ์แบบนะครับก็จะทำให้ควันไม่ดำนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หลายๆคันที่ควันดำนะครับมักจะเกิดจาก การเหยียบคันเร่งนะครับทุกครั้งที่เราเหยียบคันเร่งนั่นหมายความว่าเราเปิดน้ำมันนะครับ เปิดน้ำมันนะครับอากาศก็จะถูก ผมยังไม่พูดถึงเทอร์โบแล้วกันนะครับว่าอากาศมันจะต้องเข้าดูดเข้ามาตามจังหวะของ ของการเหยียบคันเร่งนะครับเพราะว่าอากาศเขาเรียกว่าเข้าตามยถากรรมนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเทอร์โบเขาเรียกว่า เทอร์โบมีหน้าที่เสิร์ฟอากาศนะครับในเครื่องยนต์ที่ไม่มีเทอร์โบก็คือเข้าตาม ตามของเครื่องยนต์นั้นๆดูดเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออากาศเนี่ยมันเข้ามาไม่สมดุลนะครับเพราะว่าอากาศเข้าน้อยนะครับเชื้อเพลิงมันก็เป็นไปตามคันเร่งเราที่เราเหยียบไปนะครับ เมื่อเมื่อเราเปิดน้ำมันเยอะอากาศไม่มานะครับควันดำทุกคันครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในระบบ Ngv นะครับถ้าเรา เราเหยียบเราจะเห็นว่าเอ่อเราเหยียบอย่างไรมันก็จะตอบสนองเท้าได้ดีกว่าเพราะว่าการเผาไหม้ครับสมบูรณ์แบบกว่านะครับเพราะว่า ในระบบ Ngv เมื่อเหยียบคันเร่งแล้วสำหรับรถรุ่นนี้นะครับมีเทอร์โบที่คอยเสิร์ฟอากาศอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการผลิตอากาศของเทอร์โบผลิตได้พอเพียงนะครับในอยู่ใน range ของ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งการทำงานโดยหลักของกลางๆแล้วก็ต้องอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือความสมดุลในการเผาไหม้ในทุกรอบนะครับ จึงไม่มีควันนะครับสำหรับรถที่มีควันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการเผาไหม้ไม่หมดนะครับการเผาไหม้ไม่หมดก็จะทำให้เกิดการสูญเสียด้วย หลายๆประการด้วยกันนะครับเช่นหนึ่งนะครับ สิ้นเปลืองน้ำมันมากขึ้นนะครับสองก็คือ สิ่งที่เราเห็นมาเป็นควันนั้นนะครับก็คือการเผาไหม้ไม่หมดนะครับ เผาไหม้หมดนั่นเพียงเป็นเพียงการออกมาสู่สายตาเราเนี่ยเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อครับ
ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปไหนรู้ไหมครับ
ครับ
ลงสู่ก้นอ่างครับ
ฮะ
ลงสู่ก้นอ่างครับ
โอ้
เมื่อลงสู่ก้นอ่างเนี่ยผลเสียที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าทุกครั้งที่ลงสู่ก้นอ่างไปทางไหนครับไปตามร่องแหวนและลูกสูบ
อ๋อครับ
ทุกครั้งที่ไหลลงนั่นหมายความว่าจะไปล้างฟิล์มน้ำมันเครื่องระหว่างปลอกสูบแหวนและลูกสูบ
ครับ
ทำให้ลูกสูบเกิดความหนืดน้อยลง ซึ่งเกิดผลเสียในการสึกหรอนะครับเพราะว่ามันไปล้างฟิล์มน้ำมันเครื่อง
ครับ
ถามว่าลงไปจริงไหมนะครับหลักฐานบ่งชัดทุกครั้งที่ถ่ายน้ำมันเครื่องจะเห็นว่าน้ำมันเครื่องดำความรู้ใหม่นะครับ
อ๋อครับ ครับ
เรื่องสำคัญมากครับ
อืม
รถทุกคันที่ควันดำนั่นหมายความว่ารถคันนั้นจะสึกหรอไว
อ๋อ
เพราะว่าน้ำมันดีเซลไป oxidize ในส่วนหล่อลื่นนะครับ ครับ โอเคเราผ่านในเรื่องของควันดำแล้วนะครับ
ครับ
ครับเป็นยังไงครับมีประสบการณ์เรื่องอื่นๆ
เอ่
เรื่องของควันดำ
ก็คงจะเรื่องของความประหยัดนะครับความแรง
นะครับ แล้วเรื่อง แล้วเรื่องของของของการเติมแล้วครับการเติมเอาการเติมก่อนแล้วกัน
ความประหยัดความแรง การเติม
มีปัญหาไหมครับสำหรับถังเดียวนะครับ
เอ่อก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าติดเอ่อ Ngv ที่นี่จะมีความพิเศษอย่างหนึ่ง
ครับ
เวลาเติมแล้วมันจะเสียงดัง อ่า
<laughs> วาล์วของเราเป็นวาล์วสองชั้นครับ
แล้ว เป็นวาล์วสองชั้น เพราะงั้นก็ต้องคอยอธิบายเด็กปั๊มหน่อยว่า
ครับครับ ครับ
อันนี้คือเป็นวาล์วพิเศษ
ครับ
นะครับก็ซึ่งซึ่งจะน้อยมากนะครับ ที่จะมีรถแบบนี้วิ่งเข้าไปที่ปั๊ม Ngv
ครับเพราะว่าของเรานี่เนื่องจากว่าระบบของเราทำมา support สองถังเพราะฉะนั้นจะต้องใช้แบบเทอร์โบวาล์วที่ ที่เติมได้ไวกว่านะครับ
อ๋อมันจะทำให้เติมไวขึ้น
ไวกว่าครับเพราะว่าเป็นวาล์วลูกปืน
ครับ
ฮะ เพราะว่ามันเปิดได้เต็มที่เลย
ครับ
ไอ้ที่มันดังๆก็คือลูกปืนไปแกว่งในในระบบไง
ครับ
มันมันก็มันก็จะวิ่งเข้าถ้าสังเกตดีๆของเราจะเติมไวกว่า
อ๋อครับ
ฮะฮะ
ทีนี้เด็กปั๊มถ้ามีประสบการณ์แล้วก็จะรู้อ๋อรถคันนี้มา
<laughs> บางปั๊มลูกค้าบอกตกไอ้ไอ้ปั๊มบอกตกใจกลัวกลัวจะมีปัญหา
ครับ ครับ
นะครับ
ต้องอธิบายเขาว่าอันนี้คือของดี
ครับ ครับแล้วเอ่อไม่ทราบว่าอย่าง เอ่อการวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการเติมไหมครับเพราะว่าลูกค้าถามกันเยอะเลย
เอ่อ จริงๆก็ไม่มีนะส่วนหนึ่งเนี่ยความที่มันเป็น Ngv ดีเซล
ครับ
มันก็วิ่งได้ไกลกว่า Ngv เฉยๆเพราะมันมีดีเซลช่วยด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับอ่าส่วนระยะทางของการเติมแก๊สเนี่ยเดี๋ยวนี้ปั๊มมันเยอะขึ้นนะครับปั๊มมันเยอะขึ้น
ครับห้าสิบกิโลมีหนึ่งปั๊มโดยเฉลี่ยนะครับ
ใช่ครับก็ปั๊มเยอะ
สำหรับต่างจังหวัดนะครับถ้ากรุงเทพนี่จะประมาณสักห้ากิโลสิบกิโลก็จะมีปั๊มหนึ่งแล้วนะครับอ่า
ครับ เดี๋ยวนี้ก็หางไม่ยาวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็เข้าไปก็
ครับ
ใช้เวลาห้านาทีสิบนาทีก็เติมเติมเรียบร้อยแล้ว
ครับประเด็นถัดมานะครับมีปัญหาเรื่องการเข้าศูนย์ไหมครับ
เอาไม่มีปัญหานะครับก็เข้าสู่ปกติเลยครับ
แล้วเข้าศูนย์แล้วเขามี
เข้าสู่ปกติเลย
มีคำถามไหมครับว่าให้คุณไปใส่ Ngv มาแล้วว่าฉันจะไม่รับประกันอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋อ อ๋อเครื่องมันพอดีมันมันเลยระยะแล้วกันแล้วนะครับส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็คือรถผมนะเช็คศูนย์ตลอด
ครับ มี มีคำถามไหมครับว่าคุณไปติด Ngv มาแล้วมีปัญหาไหม
อ๋อไม่มีเลยครับไม่
ที่ศูนย์ไม่ถามเลยเหรอ
ไม่มี
อ่าเป็นเป็นเรื่องที่ประหลาดนะเนี่ย
อ่า
เพราะปกติแล้วเข้าศูนย์นี่ บางที่เขาจะบอกว่าโอ้คุณไปติด Ngv มาผมไม่รับซ่อมให้อะไรเงี้ยนะครับไม่เคยเจอเหรอครับ
อ๋อครับ พอดีไม่ได้ไปซ่อมแบบนั้น
อ๋อไม่ได้ซ่อมแบบนั้นนะครับ
ก็คือไม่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 มีอาการกลับไปให้เขาไปถาม
อ๋อครับ
ไม่มีอาการให้เขาถาม
อ่า
ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกติ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเคยสังเกตไหมครับว่าน้ำมันเครื่องสีออกมาเป็นยังไงครับ
เออเออไม่ค่อยได้สังเกต
ให้สังเกตนะครับว่า
พอดีเวลามันสึก
ตอนตอนตอนนี้น้ำมันเครื่องจะใสกว่าเดิมนะครับ
แล้วครับ
เพราะว่าน้ำมันเครื่องที่
สงสัยต้องหมื่นกิโลเท่า
ในจากห้องเผาไหม้เนี่ย มันมันเผาไหม้ได้หมดจดฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่เหลือกากไปสู่ก้นอ่างนะครับ
อย่างนี้หมื่นกิโลค่อยเข้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีไหมครับ
จริงๆนะผมบอกได้เลยนะว่าสมมติถ้าถ้าหมื่นนะไปหมื่นสองหมื่นสามได้เลย
แล้วครับ
เพราะเครื่องมันสะอาดขึ้นนะครับเหตุผลที่ทำให้เครื่องพังนะครับหรือเครื่องสึกหรอนะครับ ก็คือ ประเด็นที่หนึ่งคือความร้อนนะครับประเด็นที่สองก็คือน้ำมันเครื่องสกปรก
ครับ
นะครับติด Ngv แล้วได้สองข้อนี้ไปเลยนะครับ
อ๋อครับ
เป็นของแถมนะครับ
อ๋อ
การคาดหวังของการติดตั้ง Ngv นั่นคือประเด็นที่หนึ่งคือความประหยัด
ครับ ไม่เดี๋ยวเลี้ยวคลองหลวงหรือเปล่าครับ
อ่าซ้ายครับซ้ายครับ เราจะกลับเส้นทางนะครับในช่วงขามาเราจะวิ่งทางตรงนะครับขากลับเราจะเทสคันนี้นะครับในเส้นทางของรถติดนะครับเดี๋ยวเรามุ่งสู่ เส้นคลองหลวงนะครับแล้วก็เลียบถนนเข้าคลองสามนะครับจะไปเจอจราจรที่ติดขัดนะครับเราจะไปประเมินผลและสรุปผลในขณะที่เงื่อนไขของการขับจราจรแออัดแล้วเป็นเช่นไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการ set up กันนะครับว่าในขณะที่เรา ขับในเส้นทางแออัดแล้วนะครับ ท่านเจ้าของจะขับได้หรือไม่นะครับ ครับคันนี้ก็ จะมี จี พี เอส นะครับ เรียกได้ว่า
จะได้มาร้านไม่ถูก
ถ้าท่านผู้ชมที่ติด Ngv หรือเป็นแฟนคลับของ Ngv-development นะครับ อยากจะได้ในเรื่องของ จี พี เอส นะครับหรือว่า จี พี เอส Tracking ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับตามรถหาย
ครับ ครับนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับครับเดี๋ยวอยากจะให้
แล้วก็นำทาง
อธิบายสักนิดหนึ่งได้ไหมครับระบบการทำงานของ
ครับ
จี พี เอส Tracking นี่เป็นยังไงครับ
เอ่อ อ่า จี พี เอส เนี่ยมีอุปกรณ์เนี่ยมันมีสองประเภทนะครับ ประเภทนำทางอันหนึ่ง
ครับ
กับเป็น tracking นะครับ
ครับ
สำหรับไอตัวที่พูดถึง tracking เนี่ย
tracking นะครับเป็นระบบติดตามใช่ไหมครับฮะเป็นระบบติดตามรถนะครับ
อ่าก็คือติดตามรถติดตามหารถ ติดตามรถนะครับ
ครับ
ก็จะติดก็จะซ่อนอยู่ในรถเหมือนกับการขโมยครับ
ครับ
แต่ว่าความพิเศษมันก็คือว่าจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้การขโมย
ครับ
แต่มันเอาไว้สำหรับตามรถเวลารถไม่อยู่
รถไม่อยู่นะครับอย่างเช่นว่าเรา
อ่ารถไม่อยู่ อ่า
เรามีธุรกิจแล้วเราต้องส่งลูกน้องไปทำงานที่ไหนที่ไหนใช่ไหมครับเราเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะลูกน้องเราตอนนี้
ใช่ครับ ไปที่ไหน
ไป ไปอู้ที่ไหนไปนอกเส้นทางหรือไม่นะครับ
เส้นทางไหมใช่ครับ
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ
อันนี้ก็ช่วยได้อ่า
ภาคโลจิสติกมากนะครับ
ใช่ครับ
ในในการที่จะประเมินผลการทำงานนะครับว่าเอ่อ เอ่อรถเราอยู่ไหนแล้วขณะนี้ถึงจังหวัดไหนแล้วเป็นยังไงแล้วออกออกสู่นอกเส้นทางหรือไม่หรือว่ารถคันนี้ถูกจี้ปล้นหรือถูกขโมยไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับซึ่งติดตามโดยดาวเทียมถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ เออใช่ครับ
ครับครับเชิญเชิญต่อครับ
แล้วความพิเศษความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งสำหรับรุ่นที่ออกมาใหม่เนี่ยก็มีรุ่นใหม่เหมือนกันนะ
ครับ
รุ่นใหม่นี่ออกมาคือสั่งให้รถหยุด แล้วก็สั่งตัดน้ำมันแต่แต่คราวนี้ความพิเศษของไอ้สั่งตัดน้ำมันเนี่ยพอเราใช้
โอ้โห
Ngv เนี่ย อ่าตัดแก๊สหรือตัดน้ำมันมันไม่มันยังวิ่งอยู่
ครับครับ
<laughs> ก็คือสั่งสั่งหยุดรถได้นะครับสั่งหยุดรถได้
สั่งสั่งหยุดรถทางทางโทรศัพท์มือถือเลยใช่ไหมครับ
ทางมือถือเลย
ครับก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่สื่อสารกับดาวเทียมได้นะครับ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับเอ่อไม่ทราบว่าราคาเป็นไงครับ
อ่าราคาติดตั้งเสร็จนี่รวมแล้วเสร็จสรรพนี่ห้าพันแปดร้อยบาท
โอ้โหถูกมากเลยนะครับ
ครับ ถูกมากครับ
ซึ่ง
ครับ
สำหรับรถที่เราเอ่อใช้กันคันเป็นล้านๆนะครับซึ่งการลงทุน ห้าพัน กว่าบาทนี่ผมว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย สมมุติเราจะติดตามคนที่เราห่วงใยนะครับคนในครอบครัวหรือว่า มีเหตุเกิดอะไรแล้วรถไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ รับรู้ได้นะครับเพราะว่าการลงทุนในงบประมาณ ห้าพัน กว่าบาทผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ
กลับรถมา กลับรถ
แล้วก็ เอ่อลักษณะการทำงานเนี่ย เอ่อเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นว่าเราจะรู้ว่ารถเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเราต้องโทรไปที่ call center หรือไงครับ
อ๋อก็คือเราในเครื่องเนี่ยจะต้องใส่ซิมการ์ดซิมมือถือนะครับ
ซิมมือถือฮะ
เพราะงั้นตัวมันนึงก็เป็นมือถือในตัวด้วย
อ่าฮะ
ดังนั้นเวลาเราโทรเข้าไปมันก็จะเป็น เอส เอ็ม เอส ส่งกลับมา
เขาก็จะบอกพิกัดใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ
บอกพิกัด พร้อมกับลิงก์เป็นแผนที่เลย
ฮะฮะ
พอเรา
ซึ่งอันนี้เป็นสากลใช่ไหมครับซึ่ง
สากล
ซึ่งเราบอกพิกัดตรงนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือบอกกับใครก็สามารถที่จะไปตรวจสอบ พบจุดหมายนั้นได้เลยใช่ไหมครับฮะฮะ
ได้เลยครับบวกบวกลบหนึ่งเมตรครับ
บวกลบหนึ่งเมตรนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ที่ผมว่ามวลชนหลายหลายท่านก็คงจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ
บวกลบหนึ่งเมตร ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ simple มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ simple มากเลยครับใช้งานง่ายครับเพียงแค่
ครับ ครับใช่งั้นฮะ
อ่าพอได้ได้ข้อความกลับเข้ามาในมือถือมันเป็นลิงก์ถ้าเราใช้ iPhone ใช้อะไรอยู่
ครับ
เราก็แค่กดลิงก์มันก็โชว์เป็นแผนที่เลย
ก็ ฮะกด Google Map ก็จะบอกมาเลยใช่ไหมครับฮะฮะฮะ
อ่า เป็น Google Map เลยก็ได้ด้วยใช่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ และก็นอกเหนือจากที่มี จี พี เอส tracking นะครับ ก็ยังมี จี พี เอส นะครับในรูปแบบของการใช้งานติดรถนะครับ ซึ่งการซื้อ จี พี เอส นั้นนะครับ ผมว่าซื้อที่ไหนก็มีนะครับ แต่ซื้อแล้วได้ความรู้นะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อ จี พี เอส หลายๆท่านก็จะเห็นได้ว่าซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่เป็นนะครับ สำหรับของเฮียวิรศักดิ์นะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้นะครับ การใช้งานได้ก็เรียกว่าซื้อมาแล้ว ใช้คุณค่าเต็มระบบของในระบบนะครับ ซึ่งผมว่าตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะหลาย ๆ ท่านผมเชื่อว่า ซื้อ จี พี เอส ไปแล้วก็ใช้กันไม่เป็นนะครับ น่าจะมีมากมายในวงการ จี พี เอส ที่ซื้อมาใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็ผมเองก็ได้ใช้บริการของเฮียวิรศักดิ์เหมือนกันนะครับ ก็มีความประทับใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอัปเกรดหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ของเฮียเขาตอบสนองได้ในทุกรูปแบบนะครับ
ออกซ้ายป่ะครับ
ครับตรงครับตรงครับ
ตรงนะโอเคถูกแล้ว
ครับ ครับสำหรับ จี พี เอส เป็นไงครับ อยากจะให้ แนะนำสักนิดหนึ่งครับว่ามีข้อเด่น
อ่า
อย่างไรบ้างนะครับ
สำหรับ จี พี เอส เอ่อ Navigator หรือตัวนำทางนะครับ
Navigator ครับ
ก็คือว่าสิ่งที่ผู้ใช้จะต้องคอยดูแลก็คือเรื่องแผนที่
ครับ
เพราะว่าแผนที่นี่จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ
ครับ
มีแยก มีไฟแดง มีอะไรอยู่เสมอ
ครับ
อ่าแต่ละโปรแกรมแผนที่ก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็อย่างน้อยที่สุดเลยก็ปีละครั้ง
ครับ
ก็คือเป็นการปรับปรุงแผนที่ในตัวอุปกรณ์ครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ผู้ใช้ก็ศึกษาการใช้ อ่าให้เรียกว่าให้คล่องครับ
ครับ
เพราะเวลาถ้าเราระหว่างขับรถเนี่ยมาฝึกใช้คงไม่ได้
ครับก็เฮียวิรศักดิ์เนี่ยผมยืนยันนะครับว่าโทรหาแกได้ตลอดเวลานะครับ อย่างเช่นว่าซื้อไปแล้วนะครับ ไม่เข้าใจวิธีการใช้จุดไหนนะครับ เฮียแกใจดีนะครับ ยินดีที่ให้คำตอบนะครับในทุกๆข้อนะครับสำหรับท่านผู้ประสบปัญหาเกี่ยวกับการใช้ จี พี เอส นะครับ ครับเป็นยังไงครับหลังจากที่เราได้ขับมาสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ชิน
มีมีตรงไหน จะแนะนำไหมครับว่า เอ่อยังมีอุปสรรคการขับอะไรไหมครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ลองขับเร็วแบบเหยียบเหยียบมากขึ้นนะคะ
อ่าฮะ
ขับแค่ประมาณคงที่แค่ร้อยเดียวก็
อ๋อคงที่ร้อยเดียว
ยังยังสม่ำเสมออยู่
ครับ แล้วตอนนี้ขับช้าแล้วเป็นไงไหมครับ
ทางก็ยังเรียบอยู่ค่ะวิ่งเรียบ
ฮะ
ขับง่ายเหมือนเดิม
ครับ
ง่ายง่ายกว่าตอนมาตะกี้ป่ะ
ง่ายกว่าค่ะ
อ่า
ขับนุ่มกว่า
อ่า นี่คือเรื่องราวของการพัฒนาในทุกๆเรื่องนะครับการพัฒนาก็จะมีข้อดีที่แอบแฝง ในระบบมานะครับหลายๆข้อซึ่งเราไม่สามารถที่จะกล่าวถึงรายละเอียดในทุกๆข้อได้นะครับเพราะว่าการพัฒนา ทุกเรื่องราวนะครับอย่างเช่นรถยนต์ก็ดีนะครับรุ่นใหม่มักจะมีอะไรที่เหนือกับรุ่นเก่านะครับหรือเราใช้โทรศัพท์ iPhone นะครับ iPhone หนึ่งก็ ก็ทำได้ขณะณขณะนั้นนะครับในปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับซึ่งของเราเองพัฒนาก็ไล่เลี่ยกับ iPhone นะครับปัจจุบันนี้เราก้าวไปเลย iPhone นิดนึงตรงที่ว่าเรามาเวอร์ชันที่ห้าแล้วนะครับซึ่งขณะนี้ iPhone ก็เป็นเวอร์ชันที่สี่สำหรับสามกับสี่นะครับท่านผู้ชมก็คงทราบดีว่า ความไหลลื่นในการใช้งานนะครับสี่ก็ทุกอย่างก็ต้องเหนือกว่าสามทุกสี่ก็ต้องเหนือกว่าสามทุกข้อเลยนะครับ เพราะนั้นการการที่จะมีเวอร์ชันห้าออกมาก็คงต้องเหนือกว่าสี่ทุกข้อเพราะว่า ทุกการพัฒนาก็ต้องเก็บรายละเอียดของรุ่นเก่าๆมาพัฒนาเป็นรุ่นใหม่นะครับเช่นเดียวกันนะครับ
ตามแผนที่ได้ไหม
ซึ่ง Ngv Development นะครับมุ่งเน้นในการพัฒนาระบบ
ตามไม่นี่เลยไหมตาม
เพื่อตอบสนอง
จี พี เอส
ตอบสนองผู้ใช้ในทุกๆรูปแบบนะครับว่า อุปสรรคในชีวิตประจำวันในการใช้งานนะครับในทุกๆเรื่องนะครับ ซึ่งทีมงาน Ngv Development ทุกคนนะครับ ใส่ใจนะครับ ใส่ใจ อดทนนะครับค้นคว้าทุกระบบเพื่อตอบสนอง ท่านผู้ใช้ทุกท่านถือว่า รถลูกค้าทุกคนไม่เป็นหนูลองยานะครับเราจะพัฒนาเพื่อรองรับ ทุกข้อที่ ลูกค้าเคยรู้สึกนะครับเราจะเก็บมาพัฒนาเพื่อตอบสนองกับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเราบันทึกมาได้ยี่สิบแปดนาทีนะครับจะมีตอนหนึ่งและตอนสองนะครับเพราะว่าเราจะนำเสนอใน YouTube ตอนละสิบห้านาทีนะครับครับสวัสดีครับ
เลี้ยวซ้าย